นำเรื่องราวมาเตือนภัยให้แก่คุณผู้ชมฮะหลังจากที่ผู้ใช้รถเนี่ย เข้าปั๊มเติมน้ำมันอาจเจอกับเหตุการณ์เช่นนี้ โดยเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 6เนี่ย ได้มีการโพสต์คลิปของสาวผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งฮะที่ได้โพสต์เตือนภัยโดยมีข้อความว่า เติมน้ำมันแต่ได้ลม อุปกรณ์เครื่องปั๊มมันเสียหรือไงแล้วเด็กปั๊มเนี่ยต้องมารับผิดชอบใช่ไหม โดยผู้ใช้ TikTok รายนี้เนี่ยได้มีการโพสต์คลิปเตือนภัยฮะพร้อมระบุข้อความเพิ่มเติมว่า เตือนภัย เคยดูแต่ในข่าวเพิ่งเคยเจอ เติมน้ำมันได้ลม ปั๊มดูกล้องดูไปก็เท่านั้นน้ำมันมันไม่ขึ้น เสียตังค่าลมไป 1,000 บาท ซึ่งในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมก็ดูคลิปตามนะฮะ จะเห็นว่ามันมีผู้ชายเนี่ยอยู่2คน มีการยืนถกเถียงกันถึงประเด็นนี้ โดยบอกว่าเห็นเด็กปั๊มเนี่ย เสียบสายเติมน้ำมันแล้วแต่จอบนรถน้ำมันไม่ขึ้น และในคลิปเนี่ยมีสาวเจ้าของรถเนี่ยได้พูดขยายความถึงประเด็นนี้เอาไว้ว่า ทางร้านเนี่ยบอกว่าน้ำมันออกจากหัวจ่ายแล้วแต่บนรถน้ำมันเนี่ยกลับไม่ขึ้นแต่พอเติม200 บาทน้ำมันเนี่ยกลับครึ่ง ซึ่งครั้งนี้เนี่ยไม่มีการรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น พร้อมเตือนภัยใครที่เติมน้ำมันเนี่ยต้องดูด้วยไม่ใช่เติมปุ๊บจ่ายปั๊บเรียกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย มันน่าคิดนะคุณผู้ชมเรียกว่าเราเนี่ยก็คงจะเติมน้ำมันกันในทุกๆวันอยู่แล้ว แต่เราอาจจะลืมสังเกตก็ได้ ทำไมว่าบางทีเติมเนี่ยเฮ้ยทำไมน้ำมันลดเร็ว หรือว่าบางทีเนี่ย เราเติม1,000เนี่ยจริงๆแล้วน้ำมันที่เติมเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงก็ได้ และไอ้เงินที่เหลือเนี่ยมันอาจจะเข้ากระเป๋าใครก็ไม่รู้ไป นี่ฮะเป็นเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าเอามาเตือนภัยให้แก่คุณผู้ชมฮะว่าเติมน้ำมันเนี่ยเติมได้แต่ต้องดูให้ดีๆแต่ส่วนใหญ่เอาจริงๆแล้วเนี่ยปั๊มที่ใหญ่ๆหรือว่าปั๊มที่เขามีมาตรฐานเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้น มันมักจะเกิดขึ้นกับปั๊มเล็กๆปั๊มที่มันไม่ค่อยมีคนปั๊มเก่าๆที่มันมีเจ้าของเนี่ยรับผิดชอบตัวเอง นี่ฮะก็เอามาเตือนภัยให้แก่คุณผู้ชมฮะสำหรับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นสำหรับอุทาหรณ์การเติมน้ำมันนั่นเองครับ